มารู้ ห้า เหตุผลหลัก ที่หลายคนอยากเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมอุดม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นหนึ่งในโรงเรียนมัธยมปลายที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการเครือข่าย หรือโอกาสในอนาคต ทำให้แต่ละปีมีนักเรียนจำนวนมาก ต้องการสอบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันแห่งนี้ เรามาดูกันว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เตรียมอุดม เป็นโรงเรียนในฝันของใครหลายคน หนึ่ง ชื่อเสียงและคุณภาพทางวิชาการ โรงเรียนเตรียมอุดมเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับด้านวิชาการมาอย่างยาวนาน มีหลักสูตรที่เข้มข้นและอาจารย์ผู้สอนที่มากประสบการณ์ นักเรียนที่จบจากที่นี่มักมีผลการเรียนที่โดดเด่น สามารถสอบติดคณะและมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โรงเรียนยังมีโครงการพิเศษ เช่นห้องเรียนวิทย์ คณิต และโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ ที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ถึงขีดสุด สอง เครือข่ายศิษย์เก่าที่แข็งแกร่ง โรงเรียนเตรียมอุดมมีศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักการเมืองแพทย์วิศวกรศิลปิน หรือบุคคลในแวดวงสื่อสารมวลชน เครือข่ายศิษย์เก่านี้ช่วยสร้างโอกาสทางการศึกษา และการทำงานให้กับนักเรียนเตรียมอุดมในอนาคต รวมถึงให้คำแนะนำและแรงบันดาลใจแก่รุ่นน้อง สาม สังคมของคนเก่งและความท้าทาย การได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่รวมเด็กที่มีศักยภาพสูงจากทั่วประเทศ ทำให้นักเรียนต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ บรรยากาศการแข่งขันที่เป็นมิตรช่วยกระตุ้นให้ทุกคนพยายามทำให้ดีที่สุด นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถเรียนรู้จากเพื่อนร่วมชั้นที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งด้านวิชาการศิลปะดนตรีกีฬาและกิจกรรมอื่นๆ สี่ กิจกรรมที่หลากหลายและโดดเด่น เตรียมอุดมไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องวิชาการ แต่ยังมีกิจกรรมต่างๆที่ช่วยพัฒนาทักษะชีวิตและความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาสีที่ยิ่งใหญ่ กิจกรรมชมรมหลากหลาย เช่นชมรมโต้วาทีชมรมดนตรีไทย ชมรมศิลปะ รวมถึงโอกาสในการเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ นักเรียนสามารถค้นพบความสามารถและความชอบของตัวเองได้ในช่วงเวลาที่เรียนที่นี่ ห้า โอกาสและเส้นทางสู่อนาคตที่สดใส การได้เข้าเรียนที่เตรียมอุดม มักเป็นใบเบิกทางที่ดีสำหรับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ด้วยระบบการเรียนที่เข้มข้นและการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบเข้า ทำให้ศิษย์เก่าส่วนใหญ่สามารถเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยระดับท็อปของไทย เช่นจุฬาธรรมศาสตร์และมหิดลได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการศึกษาต่อต่างประเทศ รวมถึงโครงการทุนการศึกษาที่ช่วยสนับสนุนนักเรียนที่มีศักยภาพ แผนการเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมมีแผนการเรียนที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ความสามารถและความสนใจของนักเรียน โดยแบ่งเป็นแผนการเรียนหลักดังนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทย์ คณิต เหมาะสำหรับนักเรียนที่สนใจสายวิทยาศาสตร์ เช่น แพทยศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มีการเรียนการสอนที่เน้นหนักไปทางคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยา แผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ คณิต อังกฤษ เหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการพัฒนาความสามารถด้านคณิตศาสตร์ควบคู่ไปกับภาษาอังกฤษ สามารถนำไปต่อยอดในสายเศรษฐศาสตร์ บริหารธุรกิจ และวิทยาศาสตร์ข้อมูล แผนการเรียนภาษาศิลป์ แบ่งเป็นหลายแขนงได้แก่ศิลป์จีน ศิลป์ญี่ปุ่น ศิลป์ฝรั่งเศส ศิลป์เยอรมัน ศิลป์สเปน และศิลป์เกาหลี เหมาะสำหรับนักเรียนที่สนใจด้านภาษาวรรณกรรม และต้องการศึกษาต่อด้านอักษรศาสตร์ มนุษยศาสตร์ หรือสาขานานาชาติ แผนการเรียนศิลป์คำนวณ เน้นการเรียนคณิตศาสตร์ควบคู่ไปกับวิชาสังคมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ เหมาะสำหรับนักเรียนที่สนใจด้านการบริหารการบัญชีและเศรษฐศาสตร์ แผนการเรียนศิลป์สังคม เน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับสังคมศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และรัฐศาสตร์ เหมาะสำหรับนักเรียนที่สนใจศึกษาต่อด้านรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ โรงเรียนอื่น ๆ ที่มีคุณภาพและน่าเรียน นอกจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้ว ยังมีโรงเรียนมัธยมปลายอีกหลายแห่งที่มีคุณภาพและเป็นที่นิยม ยกตัวอย่างบางโรงเรียนเท่านั้นเช่น โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เหมาะสำหรับนักเรียนที่สนใจสายวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยมีชื่อเสียงด้านวิชาการและกิจกรรมที่โดดเด่น โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีระบบการเรียนที่ทันสมัย และเน้นการพัฒนาทักษะรอบด้าน โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยมีหลักสูตรนานาชาติและการเรียนการสอนที่เข้มข้น โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหสนี เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านวิชาการและกิจกรรม โรงเรียนแต่ละแห่งมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นเฉพาะตัว ดังนั้นการเลือกโรงเรียนที่เหมาะสมควรพิจารณาจากความถนัด ความสนใจและเป้าหมายในอนาคตของนักเรียนเอง โรงเรียนที่น่าเรียนเป็นอย่างไร โรงเรียนที่ดีควรเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะ และเหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียน โรงเรียนที่น่าเรียนคือโรงเรียนที่ทำให้นักเรียนมีความสุขมีแรงบันดาลใจ และสามารถเติบโตไปในเส้นทางที่ต้องการได้อย่างมั่นใจ แล้วคุณล่ะคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้โรงเรียนที่คุณเลือกเป็นโรงเรียนในฝันของคุณ